สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ 15 กันยายน 64 ทองพุ่งแรง ราคาทองล่าสุดมาอัปเดตและรับชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม อัปเดตราคาทองเช้านี้พุ่งแรงนะครับ ตามราคาทองคำประกาศสมาคมค้าทองคำรอบเช้า ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อที่ 28,050 บาท ขายออกที่ 28,150 บาท ซึ่งราคาทองวันนี้พุ่งขึ้นถึง 250 บาทครับท่านผู้ชม ทองคำรูปพรรณ 96.5% รับซื้อที่ 27,545 บาท ขายออกที่ 28,650 บาท ราคาทองโลกโกลด์สปอตอยู่ที่ระดับ 1,802 เหรียญต่อออนซ์ดัชนีค่าเงินดอลลาร์ที่ 92.66 จุด ค่าเงินบาทก็อ่อนค่าอยู่ที่ 32 บาท 96 สตางค์ครับ ส่งผลให้ราคาทองปรับเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ ในส่วนของราคาทองคำแท่งบวกค่าพรีเมียม ทองคำรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ย แต่ละร้านที่แสดงอยู่นี้จะไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นส่วนลดและลวดลายครับ ส่วนราคาทองคำแท่งบวกค่าพรีเมียมหรือเรียกว่าค่าบล็อก แต่ละร้านจะไม่เท่ากัน บางร้านซื้อตั้งแต่ 5 บาท จะไม่เสียค่าบล็อกหรือค่าพรีเมียมนะครับ ท่านใดมีข้อมูลที่จะสอบถามหรือความคิดเห็นหรือแสดงความคิดเห็น ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและติดตามกันตลอดมา สวัสดีครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ